ไปโรงเรียนก็ไปสวย กลับมาขอแต่เงินเวียกงานการบ่สร้างหยัง
โอ้ยยาย เจ้าบ่เข้าใจดอก สมัยนี้นะ เล็บก็ต้องแดง แขวก็ต้องดัด เพื่อความสวยและความเป๊ะค่ะ
กูเว้านิดเดียวน่ะมึงคือมาตาตีตาสัวใส่กูคักแท้
สรุปสิให้หรือบ่ให้เงิน50 บาทนี่สิเอาไปเฮ็ดเล็บใหม่
ใช้กับการเถียงกัน
เฒ่าบ่ทันสมัยคักบ่ให้ก็บ่เอาก็ได้
เจี๊ยบมึงเป็นหยัง
กูคือมาสูนให้อีแอฟคักแท้เว้ายากปากเปียก บัดสิมาว่าหยังมาว่ากูเฒ่านี่กูบ่ยอมเด้
ป๊าด มาสิมาว่าคักแท้มันบ่ฮู้จักติตะเกียเฮาน่ะ ตอนสาวๆน่ะคักซ้ำใดเฮ้ยจะแม่นคักเนาะหลานมึงนี่
เว้าพื้นไผอยู่น้อสาว
ล่ะอย่าถามแต่คำแน่ กูน่ะเซลเล่นแม่มึงติ จะแม่นมึงเนาะ
ๆเว้าหยอกตกใจ ข้อยได้ยินหลานเจ้ามันเว้าเบิ่งหั่น ว่าเจ้า เฒ่าบ่ทันสมัย เป็นหยังพวกเจ้าคือบ่แต่งตัวแซ่บๆคือผู้สาวสาวน้อยสมัยนี้เนี่ยซั่น
เย้ยเย้ยเย้ยกูก็ว่าดีดิสิโอ้
ดี
โอ้
เอสเอสเอสฉันชอบเฮ้ย คือเว้าแต่โดนๆ
ลาลาขยับรถให้ยายแน่จ้ะ
คันไหนครับ
คันนี้ละมึงจอดตันทางกูมาตะโดนแล้วเนี่ย
สิเติมก็ไม่ได้เติมน้ำมันนี่จอดอยู่หั่นละเฮ้ย
เออ
โอ้
เออ
ย บอกเป้าไปยังว่าจะเป้าไปอยู่นี่ไหมฮะเอาเย็บเติม
เอาเติมมา
บอกเขามาเติมให้น่ะนะ
ขอบใจหลายๆได้อเขียด มื้อนี้ยายม่วนหลาย หักเด้อ หักคือยังลูกจังหลานยายนั่นล่ะ ยายไปก่อนเด้อ
เย็บ กูก็ได้ยินไทบ้านเว้าว่า มึงกับบักเขียดน่ะ เล่นกันมันแม่นอยู่ติ
สิบ้าติกูสิเฮ็ดจังซั่นได้จังได
มึงอย่าเด้ บักเขียดน่ะมันรุ่นหลานมึงเด้ มันบ่แม่นมึงเฮ็ดจังซั่นน่ะ มึงหาเฒ่าแล้วเด้มึงอ่ะ
เออ
ป้าเวซิกี้วันโบก
ป๊าดบักเขียดกินของใหญ่มากแล้วเว้ย
เมียมึงบ่มานำติคือบ่มานำกัน
นี่บ่หน้าตาผู้เพิ่นมีผู้สาวเฒ่าเป็นจังซี่ตัวนี่ ซุ่มสูสิมาว่าย้ายกูเฮ็ดหยัง มันบ่แม่นความจริงค่ะ มึงก็คือกันบักเขียด บ่รู้จักปฏิเสธพวกมัน เฮ็ดยืนเจเวอยู่พี่บ้า ฝ่าวไปแม่เร็วๆมา
ยายครับ ผมอึดอัดใจไหม ไทบ้านว่าผมกับยายเล่นกัน สิเฮ็ดจั่งใดดีครับ
คันเฮาบ่ได้เป็นคือเขาว่าน่ะเฮาสิไปคิดเฮ็ดหยัง
แล้ว ยายคิดจั่งใดกับผมครับ
ฮักคือหลานน่ะฮักได้ คันฮักคือจั่งบ่าวสาวน่ะคิดให้ดีๆเด้
อ้ายมักโต อยากสิกินโต อยากสิกินโต อยากจะกินโต
เฮ้ยบักห่าเอ้ย